เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมหุ้นที่ดูดีดีๆบางตัวเนี่ยถึงถูกตลาดมองข้ามไปซะงั้น วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกันที่ตัวหนึ่งครับ VKTX เป็นบริษัทไบโอฟาร์มาที่นักวิเคราะห์หลายคนเขามองว่า เฮ้ย ตลาดอาจจะกำลังประเมินค่าบริษัทนี้ต่ำเกินไป ต่ำไปแบบน่าเสียดายเลยล่ะครับ คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไมตลาดถึงมองข้าม VKTX มันมีอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ที่นักลงทุนส่วนใหญ่ยังมองไม่เห็น เอาละครับ เรามาหาคำตอบเรื่องนี้ไปด้วยกันเลย โอเค มาเริ่มที่จิ๊กซอว์ชิ้นแรกกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของยาฉีดลดน้ำหนักของเขา โครงการนี้มีชื่อว่า Vanquish นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าความคืบหน้านี่น่าจับตามองมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นตัวจุดประกายสำคัญตัวแรกเลยก็ได้ และนี่แหละครับคือจุดที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย คือแทนที่มันจะล่าช้าอย่างที่บางคนกังวลกันเนี่ยนะ โครงการ Vanquish กลับเดินหน้าได้เร็วกว่าแผนที่วางไว้ซะอีก ซึ่งมันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าข้อมูลสำคัญที่ทุกคนกำลังรอคอยกันอยู่เนี่ย อาจจะโผล่มาให้เราเห็นเร็วกว่าที่คาดกันไว้เยอะเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องยาฉีดเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของเรื่องราวทั้งหมดเท่านั้นเอง เพราะส่วนที่อาจจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลยนะ ที่จะพลิกสถานการณ์ให้กับบริษัทได้แบบหน้ามือเป็นหลังมือ ก็คือยาในรูปแบบเม็ดนี่แหละครับ ต้องบอกว่ากลยุทธ์ของ VKTX เนี่ยฉลาดมากเลยครับ คือเขาไม่ได้เลือกทางใดทางหนึ่งนะ แต่เหมือนกับว่ากำลังสร้างถนน สอง เลนวิ่งไปพร้อม ๆ กันเลย เลนแรกคือยาฉีดที่คอยสร้างฐานข้อมูลที่แข็งแกร่ง ส่วนอีกเลนก็คือยาเม็ดที่เป็นเหมือนตัวเร่งเกมเชิงกลยุทธ์ คือทั้งสองอย่างเนี่ยวิ่งคู่ขนานกันไปสู่เป้าหมายเดียวกันเลย แล้วแผนของเขาเนี่ยนะ ต้องบอกว่ามันทะเยอทะยานสุดๆ ไปเลย คือ VKTX เขากำลังจะไปคุยกับ FDA เพื่ออะไร เพื่อขอทางลัดครับ ขอข้ามขั้นตอนการพัฒนาบางส่วนของยาเม็ดไปเลย ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะ โห มันจะเป็นการเร่งกระบวนการทั้งหมดให้เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดไปเลยทีเดียว เอ๊ะแล้วอะไรคือข้อได้เปรียบที่แท้จริงของกลยุทธ์นี้กันล่ะ อะไรที่ทำให้ VKTX เขากล้าที่จะเดินเกมแบบนี้คำตอบมันซ่อนอยู่ในตัวเลขตัวนี้แหละครับ นี่แหละครับ คือความได้เปรียบที่เรียกว่าประเมินค่าไม่ได้เลย การที่เขาสามารถใช้ฐานข้อมูลความปลอดภัยชุดเดียวกัน จากผู้ป่วยกว่า ห้าพัน คนเนี่ยนะสำหรับยาทั้งสองรูปแบบ มันไม่ใช่แค่ช่วยประหยัดเวลาและเงินทุนมหาศาลนะครับ แต่มันคือการติดเทอร์โบให้กับโครงการทั้งหมดเลยทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นไปอีก เอาล่ะ แต่ไอเดียจะดีแค่ไหนมันก็ไม่มีความหมายเลยนะ ถ้าพิสูจน์ไม่ได้ แล้วก็ไม่มีเงินทุนจริงไหมครับ งั้นเรามาดูกันต่อเลยว่า VKTX เขามี สอง อย่างนี้ แข็งแกร่งพอหรือเปล่า คือในสงครามยาลดน้ำหนักเนี่ยนะ การทำให้น้ำหนักลดลงได้เนี่ย มันเป็นแค่ครึ่งทางเองนะครับ หัวใจสำคัญของจริงเลยก็คือ จะทำยังไงไม่ให้น้ำหนักมันกลับมาโยโย่อีกครั้ง โอ้โห นี่คือโจทย์ที่ยากที่สุดแล้ว ที่ทุกบริษัทต้องตอบให้ได้ แล้วถ้าดูจากผลลัพธ์ที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เพราะข้อมูลจากเฟสสองเนี่ยมันแสดงให้เห็นแล้วว่ายาแบบกินของเขาช่วยลดน้ำหนักได้ถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ สิบสาม สัปดาห์เอง คือมันเป็นเหมือนการส่งสัญญาณที่ดีมากๆเลย ที่ปูทางไปสู่ข้อมูลชุดตัดสิน ชุดที่จะมาตอบคำถามสำคัญเรื่องการคุมน้ำหนักในระยะยาวนั่นเอง คำถามต่อมาเลยก็คือ แล้วเรื่องเงินทุนล่ะ พวกเขามีเงินพอที่จะเดินไปให้ถึงฝันหรือเปล่า บอกเลยว่าคำตอบของเรื่องนี้นี่ อาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจเลยแหละครับ คำตอบก็คือเกินพอครับ เงินสดสำรองก้อนนี้เนี่ยนะ มันมากพอที่จะใช้ขับเคลื่อน สาม โครงการหลักๆ ของเขาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการทดลองยาฉีดแวนคริสให้เสร็จสิ้น การสรุปผลศึกษาเรื่องการคุมน้ำหนัก หรือแม้กระทั่งการเริ่มโครงการยาตัวใหม่ที่ชื่อ Amylin Combo ก็ยังได้ คือไปจนจบได้แบบสบายๆเลย โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องหาเงินเพิ่มเลย แม้แต่นิดเดียว และนี่ก็คือไทม์ไลน์สำคัญเลยครับที่ต้องจับตาดูกันให้ดีๆ เพราะตลอดปีครึ่งข้างหน้านี้เนี่ยจะเต็มไปด้วยเหตุการณ์สำคัญเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าพบ เอฟ ดี เอ เรื่องยาแบบกิน การเริ่มโครงการยาตัวใหม่ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก ที่จะมีการเผยข้อมูลชี้ชะตาที่ว่าน้ำหนักจะไม่กลับมาเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งข้อมูลชุดนี้แหละครับที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของ VKTX เลย และทั้งหมดนี้ก็พาเรากลับมาสู่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ว่าเมื่อข้อมูลชิ้นสำคัญที่ทุกคนรอคอยถูกเปิดเผยออกมาแล้วเนี่ย ตลาดจะตื่น แล้วหันมาเห็นมูลค่าที่แท้จริงของบริษัทนี้ทันเวลาหรือไม่ อนาคตของ VKTX ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบนี้แหละครับ